สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมครับ Toeychannel ครับ วันนี้เรามากินซีฟู้ดครับ นี่ โอ้ยโอ้ย นี่คือ ไข่ปลาหมึกนะครับทุกคนโอ้ เยี่ยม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 อร่อยอร่อยอร่อย ราดน้ำจิ้มสดครับ อืม โอ้โหหนวดปลาหมึกครับทุกคน เมนูหอยแครง
หนูกินอะไรลูก
โอ้ย
โอ้โห อร่อยไหม
โอ้โหครับ
กินอย่างนี้
สโรแนสักหน่อยครับ
อืม
นี้ก็ ก็ครับ
กินหอยเองก็
อร่อยไหมครับน้องๆกินกุ้งอร่อยไหมครับ ไม่อร่อย อืม น้องๆกินหอยแครงครับน้องๆ น้องๆครับ น้องๆดูแต่การ์ตูนอ่ะ ฮะ อร่อยมากเลยครับน้องๆ อืมอร่อยครับหอยแครงสดๆ ตอนนี้เหลือแต่ปลาหมึก
แม่
ครับครับครับ
หนวดปลาหมึกนะครับ
เช็คให้ในเพราะว่า
เราจะกินหอยแครงอีกคำหนึ่ง โอ้ย อร่อยจริงเลยนะน้องๆ อร่อยมาก เดี๋ยวเราเจอไข่ปลาหมึก นี่ครับน้องๆ เรา เอาไข่มันเห็นสิ นี่ครับ ไข่ปลาหมึกครับ เราก็ทำน้ำจิ้มใส่ครับ นี่ นี่ ผักครับ น้องๆน้องๆมันไม่เห็น น้องๆดูดูดู
ถ่ายตรง
ตรงแล้ว มันออก
แบตเตอรี่เหลือสิบ
อร่อยมากครับอย่าลืมกดไลค์กด เอาพูดด้วยสิเอามา
ไป ไปไป
เอา
ผมไปกินข้าว อ้าไปหาแม่ก่อน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ ไป